ดีจ้าเพื่อนๆพี่น้องมาเบิ่งข้าวจี่ค่ะข้าวจี่เมืองนอกเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งค่ะวิธีเฮ็ด บ่ต้องมีเตาถ่านค่ะพี่น้อง เนาะค่ะเนาะมาเบิ่งกันเด้อค่ะเด้อวิธีเฮ็ดผู้ใดอยู่ต่างแดนสำหรับคนที่อยู่ต่างแดนหรือสิอยู่เมืองไทยก็เฮ็ดได้เนาะค่ะบ่มีไฟเนาะค่ะเนาะบ่มีเตาถ่านเฮาก็มาจี่ข้าวใส่อันนี้เด้อพี่น้องกระทะค่ะพี่น้องเอาเกลือใส่เด้อค่ะเด้อนี่ค่ะข้าวจี่เด้อค่ะเด้อพี่น้องลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อแนะนำผู้ใดกับปั้นเกลือนะคะเนาะเอาเกลือใส่เด้อค่ะเด้อท่ากะน้ำมันใส่กระทะจักหน่อยนึงนะคะเนาะ เนี่ยค่ะมาเบิ่งกัน จีค่ะไฟกับปานกลางเด้อค่ะเด้อไฟปานกลางเนาะพี่น้องเนาะ ไฟกับปานกลางเด้อจ้ะเด้อ กินน้ำกันเด้อพี่น้องข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียว ข้าวจี้เนาะค่ะเนาะจี้ข้าวต่างแดนให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะเบิ่งค่ะ ข้าวเหนียวที่เฮานึ่งเนาะค่ะเนาะกะมาปั้นเป็นรูปทรงตามที่มักเลยเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ยายนั่นมักกินข้าวเหนียวค่ะพี่น้องข้าวเหนียวจี้ค่ะข้าวจี้ค่ะพี่น้อง กรอบๆเนาะค่ะเนาะบ่ต้องใส่น้ำมันหลายเด้อค่ะเด้อพี่น้องกะ อุ้ย เนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะพี่น้องกลับเลยเด้อค่ะเด้อ กลับค่ะจี้ข้าว ใส่ไฟปานกลางเด้อค่ะเด้อจี้ไปค่ะจะนุ่มมากเลยเด้อค่ะเด้อจะนุ่มเด้อค่ะเด้อจี้แบบนี้สิบ่แห้งเด้อค่ะเด้อ จะแนะนำเลยค่ะเด้อ sticky rice เนาะค่ะเนาะพี่น้องเบิ่งค่ะ จะแนะนำเลยเด้อค่ะเด้อจะบ่แห้งเด้อค่ะจะนิ่มจะเฮ็ดให้ข้าวนิ่มค่ะอันนี้ข้าวที่เอาออกมาจากกองโดยที่บ่ได้อุ่นเด้อค่ะเด้อกะมาเฮ็ดเป็นรูปลักษณะจั่งซี้เด้อค่ะเด้อแล้วก็ปั้นเกลือลงไปนะพี่น้องมันสิเฮ็ดให้นิ่มเด้อค่ะเด้อนิ่มกรอบนอกนิ่มในเด้อค่ะเด้อเฮ็ดจั่งซี้หมู่เจ้าลองไปเฮ็ดเบิ่งตามที่นั่นแนะนำเด้อค่ะพี่น้องแซ่บอีหลีค่ะ <coughs> เฮ็ด จี้ให้มันแหมทั้งสองด้านแล้วเราก็เอาเนยมาทาเนาะค่ะเนาะพี่น้องสำหรับผู้ใดอยู่เมืองนอกเด้อค่ะเด้อบ่มีเตาถ่านค่ะให้ใส่สูตรนี้เด้อค่ะเด้อนี่นั่นมาแนะนำเบิ่งเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะพี่น้อง มันจะนิ่มๆจะเห็นบ่ค่ะ นิ่มนิ่มเด้อพี่น้องเดี๋ยวให้มันเหลืองๆนี่มารอเบิ่งเลยค่ะคลิปยาวแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะนี่นิ่มๆค่ะพี่น้องจี้เข้าเด้อค่ะเด้อต่างแดนลองไปเฮ็ดเบิ่งค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ เห็นบ่จ้ะ ที่เฮ็ดบ่ยากแล้วก็ พอมันกรอบได้ที่เราก็เอาเนยทาเนาะพี่น้อง พอให้มันกรอบได้ที่ทั้งสองข้างเราก็เอาเนยทาเนาะค่ะเนาะเกลือกับปั้นลงไปเนาะพี่น้องใส่ไฟปานกลางเด้อค่ะเด้อหลังจากที่ว่า บ่มีเตาถ่านก็ เนาะค่ะเนาะใส่เตาแก๊สนี่แหละค่ะพี่น้อง เบิ่งกันเด้อค่ะเด้อคลิปก็สิยาวแหน่จักหน่อยเฮาก็พยายามกลับมันเนาะพี่น้องนี่ค่ะเห็นบ่จ้ะ ให้มันกรอบเห็นบ่ค่ะมันจะคล้ายๆกับเตาถ่านเลยเด้อค่ะเด้อมันจะบ่แห้งเด้อค่ะเด้อพี่น้องนิ่มค่ะเบิ่งนั่นจับให้เบิ่งนิ่มค่ะพี่น้องเขาจะนิ่มค่ะพี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งค่ะพี่น้องง่ายๆค่ะนิ่มๆเฮ็ดแบบนี้นิ่มกรอบนอกนิ่มในเนาะค่ะเนาะพี่น้อง พอมันได้ที่แล้วค่ะมันกรอบทั้งสองด้านเฮาสิเอาเนยทาเฮาแล้วก็หรี่ไฟลงเนาะค่ะเนาะพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะกินข้าวจี่นำกันค่ะพี่น้องมื้อนี้ เนาะค่ะเนาะ เป็นอาหารเช้าได้อย่างสบายเลยเด้อค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวปิ้งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเห็นบ่จ้ะนี่แหมเลยเด้นี่กำลังเริ่มแหมแล้วจ้ะกำลังเริ่มแหมแล้วเดี๋ยวนั้นจะสิเอาเนยทามันได้ที่แล้วนั่นจะเอาเนยทากะ เนาะค่ะเนาะเฮ็ดจั่งซี้เด้อสูตรนี้เด้อพี่น้องเด้ออาหารเช้าได้เลยเด้อค่ะเด้อ พี่น้อง ข้าวจี่ค่ะผู้ใดมักไข่ก็ค่อยพอมันแหมเลยแล้วก็ค่อยตีไข่ แล้วก็เอามาราดข้างบนแล้วก็กลับเนาะค่ะเนาะเพราะว่าไข่มันสุกเร็วเนาะพี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อลองเฮ็ดเบิ่งสูตรนี้ค่ะพี่น้อง ง่ายๆค่ะข้าวจี่ทาไข่เด้อพี่น้องเด้อ นี่เนาะค่ะเนาะ ก็เอาเนยใส่เด้อค่ะเด้อเอาเนยทาค่ะพี่น้องเอาเนยทานี่เนยมันจะสุกเร็วเด้อค่ะเด้อมันจะเฮ็ดให้สีของข้าวเหลืองขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะเขาเอาเนยทา มันจะหอมเนยเด้อค่ะเด้อบัดทีนี้พี่น้อง นี่ค่ะ เหลืองๆเลยค่ะเด้อลองเอาไปเฮ็ดตามเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆข้าวจี่เด้อค่ะเด้อข้าวจี่ทาไข่ค่ะพี่น้อง สูตรเมืองนอกค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวนะคะแล้วก็กลับเด้อค่ะเด้อ นี่เห็นบ่จ้ะแหมบ่ข้างนี้แหมจ้ะพี่น้อง ข้างที่ว่าถูกเนยแล้วก็แหมค่ะเอาเนยทาอีกเนาะค่ะเนาะ นี่ก็คือ การเฮ็ด มันแหมได้ที่แล้วก็เอาเนยทาเด้อค่ะเด้อพี่น้องก็ได้กินอย่างสบายเลยเด้นี่พี่น้องป้องปาย แซ่บเลยค่ะสำหรับมันก็ มันดีกว่าขี้เตาถ่านค่ะมันบ่ไหม้เด้อพี่น้องแล้วก็เฮ็ดให้ข้าวเหนียว นุ่มนำเนาะค่ะเนาะสูตรนี้เด้อลองไปใส่กันเบิ่งจ้ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะ เนี่ยดีดีค่ะอยากให้พี่น้อง แนะนำสิ่งดีๆให้กัน อยู่เมืองไทยก็เฮ็ดได้ค่ะบ่จำเป็นแต่อยู่เมืองนอกคันเราบ่ได้ก่อเตาถ่านเนาะค่ะเนาะพี่น้องมันก็หอมค่ะเฮ็ดแบบนี้ ดีกว่าย่างอยู่ใน air fry เด้อพี่น้องเด้อค่ะใน air fry มันจะเฮ็ดให้ข้าวแห้งเลยเด้อค่ะเด้อ ลองเบิ่ง เนี่ยล่ะค่ะ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เด้อผู้ใดคันผู้ใดต้องการทาไข่ก็เอาไข่มาแล้วก็เอาไข่ใส่เด้อค่ะเด้อแล้วก็ค่อยๆกลับเด้อค่ะเด้อพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ นี่เลยนะพี่น้องเนาะ โอ้ยเนาะค่ะเนาะเห็นบ่นิ่มบ่ค่ะจนสิหักได้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวนั้นกลับก่อนโอ้ยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันหักมันนิ่มค่ะเฮ็ดให้นิ่มๆเห็นบ่ค่ะเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องนิ่มดีๆค่ะ บ่เฮ็ดให้แห้งค่ะพี่น้องดีๆจนว่าแตกเลย เห็นบ่จ้ะ นิ่มดีค่ะพี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อบ่เสีย แหมเลยค่ะแหมดีค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อค่ะเด้อทุกช่องทางเด้อค่ะเด้อ เนาะค่ะเนาะพี่น้อง ในช่องเพจก็ยายนันแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อพิมพ์เข้าไปในช่อง YouTube ก็นันไทย UK YouTuber เด้อค่ะเด้อพี่น้อง เนาะค่ะเนาะ นี่เลยค่ะ เป็นจังใดค่ะเป็นตาแซ่บบ่จ้ะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อค่ะเด้อผู้ใดอยากได้ก็เฮ็ดตามที่นั่นบอกเด้อพี่น้องเด้อโอเคนะคะเนาะฝากเป็นกำลังใจให้กันเด้อค่ะเด้อบ๊ายบาย